อาเสิร์ต ลงทะเบียนเลยเนาะ
ลงทะเบียนหยัง
ลงทะเบียนเบิกวัคซีนป้องกันโควิด
หยุด เป็นตายร้ายดีอาวเฉิดก็ไม่ฉีด
คนไทยทุกคนในประเทศไทยนี่ต้องฉีดเพื่อป้องกันโควิด -19
แมนอยู่ผู้อื่นเนี่ยแต่สำหรับเฮาบ่ฉีดเป็นตายร้ายดีก็ไม่ฉีด
สิย่านเฮ็ดหยังภาษาโควิดเดี๋ยวนี้เอา
เฮาบ่ได้ย้านดอกโควิดวัคซีนน่ะ
เอาเจ้าย่านหยัง
แต่เฮาย้านเข็ม
เฮ้ย
บ่ฉีด
แต่อากุลเรายังไปฉีด
เออคันบอกแล้วนะไปตั้งแต่มื้อเช้านี่มึงท่านมาอยู่นี่
แต่เช้านี่
เออไปฉีดวัคซีนนี่แหละ โคตรเลยเด้อเดี๋ยวนี้
มาแล้วมาแล้ว
เอา ห่วยพระตาเว้าปั๊บมาปั๊บ บ่ตายง่ายตัวนี้
เออ เอ้ามันหยังนี่คือหลายแท้
สินค้าบุญมาพันดวงพ่อใหญ่ฮิโนะเอามาฝากไว้
โอ้มีครบเบิดเลย
เออมีน้ำสไลด์แดงบุญมามิกฟอร์ดบุญมาฟาดโก สบู่ชิงหลิงบีสตองเลอฟ้ายาสีฟันแอตาแซนบีไอสตาร์วีวันเฮิร์บ
ของมัก
และก็ M2 ดีท็อก
เออ
ห่วยเบิดเลยตัวนี้
จ้า
ใสคือว่าไปฉีดวัคซีนมาปีนั้นคือมาคำมามืดแท้
ข่อยกลับมาแล้วรอบนึงแล้วข่อยกลับไปใหม่อีก
กลับไปเฮ็ดหยังหมอรอติ
ก็รออยู่พี่ตะพูรอ ข่อยอาการบ่ดีข่อยเลยกลับไปอีก
นานนานเห็นบ่ชัด
มันบ่เกี่ยวกันดอกอ้าวเจ้าอย่าอุปทานหมู่แหม
อุปทานหมู่จังได แล้วมันเป็นจังไดอีกบัดนี่
เอ้า ฉีดปุ๊บเนาะย่างออกมาข่อยละตำประตู
นั่น
ย่างมาขึ้นรถตากะมัวอดจ๋าขี่มาหอดบ้านมาเจอไฟแดงมัวไปเบิดเลย
นั่น
ฟังข่อยบอกให้จบก่อน พ่อมาหอดบ้านปุ๊บมานอนลงเบิ่งเพดานมัวไปเบิดบ่เห็นหยัง ตัดสินใจโทรไปหาหมอไหม
เออ
เดี๋ยวอ่ะ มันป่านนั่นทีเดียวนี้
เออ
นั่นหยุดเลยหยุดเลยจำปีบ่ต้องลงซื้อเอาเลย
ฟังจากก่อน หมอเขาก็บอกว่าคนไข้ให้รีบกลับมาโรงพยาบาลทันทีเลยนะครับ ข่อยก็ฟ้าวไปซะแล้ว
เอ้ย
ไปฮอดข่อยก็โวยวายเสียงดังเสียงบักดังมีแต่คนมาเบิง
เออ
ก็ข่อยก็บ่เห็นเขาเด้ข่อยก็ตามัวอยู่ข่อยก็บ่เห็นเขา
โอ้ยฤทธิ์วัคซีนแน่นอนเออ
หมอกับเขามาหา หมอกับนี้จะพูดรอๆดิ
เอาคือว่าตาบ่เห็นหุง
โอ้ยได้กินหมอเนาะ เออข่อยก็โวยวายเป็นน้ำวัคซีนเจ้าน้ำวัคซีนเจ้าหนละ
เออ
เพิ่นละคนไข้ใจเย็นๆครับ
อืม
พุ่นเลียวบ่ใจเย็นบ่ได้แล้วข่อยเลียวบ่เห็นเนาะข่อยตามัว เออข่อยก็ย่านแล้ว คนไข้ครับใจเย็น
แล้วมันเป็นจังไดหมอวางไดล่ะ
ๆคนไข้ลืมแว่นตาครับ
ลืมแว่นตา
ถอดออกมั่ว ใส่เข้าไปแจ้งวะ
นายประเสริฐ ลงทะเบียนเรียบร้อย
น่า ไม่ได้ฉีด
ต้องฉีดทุกคน
โอ้ย